สามสองหนึ่ง action
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ baibua กำลังมาทำบ้านแม
โอ้โหไหนดูซิบ้านแมวเป็นยังไง
ว นี่ก็คือบ้านแมว
อ๋อ
บ้านแมวก็จะทดสอบ ข้างบนตรงเนี้ยจะเล็กนิดหน่อยนะ
อ๋อฮะ ไหนไหนดูซิ เอาทำบ้านแมว โอ้ อ๊บ
เพื่อนๆจะเห็นไหม
ชุกชุก baibua ทำบ้านแมว อ๊บ อ่านี่นะคะ
ไปดูข้างในไหมเพื่อนๆ
ไหนข้างในเป็นยังไงบ้านแมว นี่โอ๊ย <laughs> นี่บ้านแมว baibua โอเค นี่ baibua กำลังทำอะไรคะจะติด อ๋อ จะจะติดตรงไหนคะ อ๋อนี่ baibua ติดเองหมดเลยนะเนี่ยดูสิดูสิเห็นไหมเนี่ย baibua เขาทำบ้านแมว นี่หนู เฮ้ย
มันมันจะพังอ่ะ
อ๋อมันจะพังโอเคเอาให้กั้นไว้ก่อน นะ
จะก่อนนะเพื่อนๆบ้านแมวจะพัง
อืม เดี๋ยวว่าแมวจะพังเดี๋ยว อ๋อ อ๋อติดให้มันอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อือฮึ โอเค
แบบบ้านแมวก็ขนาดนี้
โอ้โหเอาขนาดใหญ่เลยเหรอแล้วจะเอาแมวตรงไหนล่ะคะ
ก็แมวก็ไปซื้อแมวมา
อืม ฮะ
ก็ เลี้ยงมันดีๆไปซื้อของเล่นให้มันอะไรพวกนั้นอะ
อืม มันแมวหรือคนอ่ะต้องซื้อคนให้เหรอ
ใช่ ต้องแบบเลี้ยงดีๆเหมือนพี่แป้งอะ
อ๋อเหมือนพี่แป้งพี่แป้งไหนอ่ะ
พี่แป้งก็ใน YouTube อะ
อ๋อพี่
ที่เขาเขาเลี้ยงแมวดีๆแบบ แมวกัดพี่แป้ง
อ๋อแมวกับพี่แป้ง
ขนาดที่เขากำลังจับ แมว
อืม
แมวยอน
แมวกัดเลย
แมวยอน
อ่าฮะ เดี๋ยว อุ๊บ
ขนาดบ้านแมวนี่ก็ ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะสำหรับบ้านแมวเนี้ย
อือหือ เราจะเลี้ยงแมวกี่ตัวคะ
คงหนึ่งตัวพอเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวไปทำอะไรบ้านคนอื่นอีก
อือหือ เนี่ย baibua กำลังจะติดอันนี้อยู่นะ เอ๊ะจะเป็นยูทูบเบอร์ยังไงนะ ดูสิ นี่เป็นงานกิจกรรมฝีมือ ของ baibua กำลัง นี่กำลังทำอยู่เหรออะไรอยู่คะตกแต่งเหรอ
ใช่ค่ะแบบ
อ๋อ
แบบกำลังอันนี้คือแบบ
ค่ะ
ให้แมว ส่องกระจกว่าอันนี้คืออะไร
<laughs> ให้แมว
แมวก็งง
เหรอ อ๋อให้แมวส่องกระจกด้วย เออดีจังเลยอ่ะ
ก็อันนี้คือ
นี่คืออะไรครับ
เอาเล็กๆอ่ะ
อือฮึ
เอาแบบนี้ไปที่เป็นอันนี้ที่ล็อกประตู
เหรอ
เป็นที่ล็อกประตูใช่ไหม
อ๋อเป็นที่ล็อกประตู เออหามุมก่อน แสงไม่ดี
อันนี้ตั้งชื่อว่า ชื่อตั้งชื่อว่า แมว อืม
ตั้งชื่อว่าอันนี้บ้านแมวตั้งชื่อว่าอะไรคะ อะ
นี่ยูจิสไง
ฮะ
ตั้งชื่อว่า
ตั้งชื่อว่าแมวชื่อว่าอะไรคะ
ชอนนี่ อันนี้ก็คือสติกเกอร์นะ
เหรอสติกเกอร์มาจากไหนคะ
แบบ จากนี้ชัด
เหรอไปเอาของใครมา
นี่ของจ๋าแบบ
อ๋อ
แมปแมป
แบบแบบ แล้วเจ้าจ๋าไม่ดุเหรอเอาสติกเกอร์เข้ามาติดอ่ะ ฮะ <laughs> โอ้โห นี่เป็นงานฝีมือเลยเนี่ย อืม ชุบ
มีคุกกี้ด้วยนี่ บ้านแมวก็จะเป็นแบบนี้
อุ้ยทำเอ้ยอยู่มาใกล้เสร็จยังครับบ้านแมว
ยังเลย
อ๋อต้องติดอะไรเยอะแยะเลยเหรอ
ใช่
อืม
แล้วสติกเกอร์ที่ที่
อืม
อ๋ออยู่นี่ ก็คือ
อืม
ก็คือแบบ
อือฮึ
บ้านแมวอันนี้มัน ก็ก็ต้อง แบบ ดูแลดีๆซื้อของเล่นมาให้เขาแบบ
อือฮึ
เล่นกับเขา
ต้องเล่นกับเขาด้วย ซื้อซื้อซื้อของเล่นแม่เขาด้วย
แล้วก็ชุด
ซื้อชุดมาให้ด้วยใช่ไหม
ใช่
ตกลงจะเอาแมวกี่ตัวคะ
หนึ่งตัวค่ะ
ชื่ออะไรอีกสิขอขอชื่ออีกที แมวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
อืม
ตั้งชื่อยัง
แมวบ้า
เออ ตั้งชื่อยังคะ
แมวทำร้ายคน
ฮะ แมวอะไรทำร้ายคน ยังไม่ตั้งชื่อใช่ไหม
ตั้งชื่อแล้วตะเกีย
ชื่อ ชันนี่ หรือว่าชื่อยูริ
ชื่อชัมนี่ จอนนี่
จอนนี่
ชื่อจันนี่กัน
ฮะ
ชื่อจอนนี่กัน
<laughs> ชื่อจอนนี่กัน
ใช่
เออเป็นอะไรกับพี่กันหรือเปล่า
อะไรนะ
เป็นอะไรกับพี่กันหรือเปล่า
อะไรนะ
พี่กัน จอนนี่
พี่กัน
จอนนี่กัน จอนนี่อะไร นี่ เอาพอยังคลิปนี้
ยังค่ะเพื่อนเพื่อน
ฮะ
เพื่อนเพื่อนก็ลองมาดูที่ ที่ตอนเราไปซื้อแมวเลยนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อแมว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านแมวนะคะ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอย่าลืมกด กด ซับสไครบ์
อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ใบ
ใบบัว
ให้ช่อง baibua Channel ที วีด้วยนะคะ บ๊ายบา
โอเค
ย
<laughs> เยี่ยมมากค่ะ